วิ่งไปแล้วน้องภพลงทะเล โอ้ลงทะเลครั้งแรกของน้องภพเลยนะเนี่ย เอาแล้วน้องภพจะลงทะเลแล้วเอาขนของหนีเลย <laughs> เกาะเป็นลิงเลย กลัวอะไรเนี่ย ตอนนี้เราอยู่กันที่หาดจอมเทียนนะคะ พัทยาเรากำลังมาแวะร้านก๋วยเตี๋ยวข้างทางกันอยู่นะ ภพกินอะไรครับ
ก็กิน
ถั่วงอก <laughs> กินก๋วยเตี๋ยวแวะกินก๋วยเตี๋ยวข้างทางนะคะเดี๋ยวเราจะไป เล่นทะเลครั้งแรกไปดูทะเลที่หาดจอมเทียนกันนะกินก๋วยเตี๋ยวเติมพลังกันก่อน โอ้น้องภพนี่ โอ้โห โอ้เห็นไหมน้องภพ อะไรเอ่ย เล่นเล่นทะเลเหรอ เย่ไหมเย่ เอสวัสดีครับเย่ ตอนนี้เราอยู่กันที่ หาดจอมเทียนนะเราอยู่พัทยาหลังจากที่เรากินข้าวเติมพลังกันแล้วเราก็มาเล่น มาดูมาดูก่อนมาดูตอนนี้มันร้อนเนาะ บ่ายโมงตอนช่วงเย็นๆหน่อยเดี๋ยวเรามาเล่นดีกว่าตอนนี้มา survey กันดิมาดูบรรยากาศก่อน โอ้นี่ทะเล เป็นทะเลที่น้องภพจะได้เล่นครั้งแรกนะ น้องภพเคยไปทะเลตอนตอนเดือนหนึ่ง <laughs> อันนั้นยังไม่รู้เรื่องเลย
โอ้ยรถรถรถ
โอ้เห็นรถเขารถแมคโครน้องภพก็มีเดี๋ยวน้องภพเอามาเล่นนะเล่นตอนเย็นนะลูก เอออุ้ยนู่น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  น้องภพอยู่ที่หาดจอมเทียนพัทยานะคะ เดี๋ยวเย็นๆเดี๋ยวมาเล่นกันนะน้องภพเนาะตอนนี้ดูพี่ๆเขาเล่นตากแดดกันไหม <laughs> เราเรามาดูบรรยากาศแล้วก็รับลมกันรอบนึงก่อนนะเพิ่งมาถึงนะคะนี่เรามาจากพิจิตรกันเลยนะตั้งแต่ตีห้านี่นะ โอ้มาถึงชลบุรีประมาณเที่ยงเนาะแน่มาตรงนี้ก็บ่ายโมงร้อนเลย เดี๋ยวเย็นๆเดี๋ยวเรามาเล่นกันนะ ที่นี่หาดจอมเทียนนะคะนู่นนู่นบานาน่าโบ๊ทแล้วก็มีเจ็ตสกีตรงนู้นด้วย อันนี้คือเขาให้เช่าแต่เราไม่ได้เช่าหรอก <laughs> เอาเด็กมาเล่นทะเลเรามาเล่นทรายกันเดี๋ยวตอนเย็นๆมาเล่นนะครับดูบรรยากาศไปก่อน ว้าวน้องภพเห็นทะเลแล้วกว้างเริ่มเลยน้องภพเนาะ ทะเลกว้างใหญ่จังเลย น้องภพมาเที่ยวพัทยาดูดูข้างนอกในข้างนอกอู้เรือทั้งนั้นเลยนี่เป็นท่าเรือนะคะเนี่ย นี่เห็นไหมท่าเรือเต็มเลยเดี๋ยวเราจอดรถลงไปดู นี่ข้างหน้าน้องภพเห็นเครื่องบินไหม ที่นี่พัทยานะ ตอนนี้เราผ่านที่ห้างเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดนะคะ เครื่องบินลำเบลเลอร์อยู่ข้างหน้าห้างเลย อันนี้มา survey ก่อน อ่ะ ไป เย้ เย้ ตอนนี้ป๊าป๊ากำลังเป่ายูนิคอร์นนะคะ นี่เราซื้อยูนิคอร์นกันมานี่เพื่อเราจะมาทะเลกันโดยเฉพาะเลย น้องภพ น้องภพช่วยเป่ายูนิคอร์นสิลูก นี่ป๊าป๊ากำลังเตรียมเป่าตัวยูนิคอร์นแน่เห็นไหม ใกล้แล้วใกล้แล้ว อันนี้ตัวมันเหรอแต่ต้องเป่าหางกับหัวอีกใช่ไหมนี่นี่ห่วงยางน้องภพนะคะ ตอนนี้เรามาจอดรถกันเนี่ย มันต้องมาจอดรถแถวตามโรงแรมเนาะ จะเสียค่าจอดคันละห้าสิบนะคะ แล้วก็เตียงผ้าใบคนละห้าสิบบาทเนาะ แล้วก็ค่าห้องน้ำอีกต่างหาก แล้วก็ไปหาที่อาบน้ำอะไรกันแถวนี้นะ ไม่ใช่ว่าจะอยู่ใกล้หาดอะไรมากนะ ต้องเดินเข้ามาหน่อย นี่ยูนิคอร์นเริ่มเป็นตัวแล้วนะ โอ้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  <laughs> ไปเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ทะเล น้องภพเปลี่ยนชุดพร้อมจะไปลงทะเลแล้ว โอ้ยูนิคอร์นน้องภพเสร็จแล้วป๊าป๊าเป่าเป็นตัวแล้วนะ ตอนนี้อยู่ที่ทะเลแล้ว วันนี้น้องภพมาเล่นทะเล อะไรลูก เดี๋ยวต้องม้าม้าไปลอย ตอนนี้ร้อนอยู่ เดี๋ยวรอแดดร่มก่อน เดี๋ยวค่อยไปเล่น ตอนนี้เล่นทรายก่อนนะ เล่นทรายในนี้กันก่อน เอาแมคโครมาแม่แอดแอดอ่ะ แมคโครแอดแอดของน้องภพอ่ะ แอด โอ้ โอ้ กระเด็นใส่กล้องแล้วสายอ่ะ เออ เล่นทรายก่อน เล่นทรายก่อน มาแล้ว มาแล้ว พร้อมแล้ว อุปกรณ์พร้อมแล้ว
เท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 ใส่
แอด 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 ตักดิน อ้าว เดี๋ยวต้องหมุนก่อนไหมลูก อ้าว อ่า ตักดินแล้วก็ใส่ดำ โอ้ นี่ม้ายูนิคอร์นพร้อมลอยแล้ว แต่ตอนนี้ร้อน เดี๋ยวรอก่อน <laughs> รอ รอคิว สายเข้าตาไงลูก ลมพัด พี่ธัญญากำลังทำอะไร โอ้ย ได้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  นี่ โอ้ป๊าป๊ากำลังก่อปราสาทแล้ว นี่น้องภพนี่ ดูสิ โอ้โห อ่า นี่ พี่ธัญญาก่ออาปราสาทแตก <laughs> ไหน
น้องภพเพื่อนมา
นกเหรอ โอ้ นกพิราบ นู่น โอ้ เต็มเลย <laughs> บินหนีหนูไปแล้ว นี่พี่ธัญญากำลังก่อปราสาทนะ หลังคาปราสาท ว้าว น้องภพพังปราสาทป๊าป๊าไปแล้วเนี่ย แอด แอด เฮ้ เล่นทรายริมทะเล รถโคคว่ำไปแล้วน่ะ โอ้ ปราสาท ปราสาท พี่ธัญญาทำปราสาท วูหลังคาปราสาท เอาแล้ว เอาแล้ว น้องภพกำลังจะทำอะไร กำลังมองละ มองละ อ่า ทำลายเละเลย <laughs> อ่า นี่น้องภพเอาดัมมาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเอาดัมไปเท เทเลย เทตรงนี้เลย คม เฮ้ย นก นก โอ้ย ใส่ฝาเป๊ปซี่ <laughs> พัวก็มีลูก แอด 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 ตอนนี้แมคโครกำลังเดินทางมาแล้วนะ ถอยหลังมา มาถึงหน้างานแล้วจะมาทำงาน อ้าว มาในช่างใหญ่ โอ้ ตักทรายใส่แม็ก ใส่รถดำ อ้าว เทแล้ว เทดำแล้ว โอ้ นอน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  อะไรลูก นก นก จับนกเหรอ จับได้ไหม <laughs> นั่นนั่นเออ เฮ้ย นกมันไม่กลัวหนูน่ะ โอ้ย รถไถดิน ไถดิน อ้าว เฮ้ย โอ้ รถไถ ลูกไถดิน ไม่ใช่รถทุบ เอ้ย แดดร่มแล้ว พาน้องภพออกไปเล่นทะเลกันไหม ไปไหม เออ ไปเลย วิ่งไปแล้ว น้องภพลงทะเล โอ้ ลงทะเลครั้งแรกของน้องภพเลยนะเนี่ย เออ เคยมาตอนเดือนกว่าๆนี่แค่มาเฉยๆ อันนี้ลงแล้ว โอ้ อันนี้ทะเลชายหาดพัทยานะคะ โอ้ ลมกำลังแรง โอ้ ลมสู้สู้เลย โอ้โห น้องภพตื่นเต้น โอ้โห โอ้โห เห็นทะเลครั้งแรกยังไม่เคยลง มาลงมาเล่นมะ เล่นได้มาเลย เว้อไปโต้คลื่นได้เลยลูก เว้อเอาตัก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  <laughs> เอารถไถตักเลยรถไถตักเลย เอาลงไปเลยเร็วเอาน้องภพเขาจะเอาไถไถไถก่อนไถทรายก่อนไถทรายก่อน เอาไถลงไปเลยลูก นู่นพี่ธัญญานู่นโอ้โหเล่นยูนิคอร์น เพื่อนเพื่อนเล่นกันใหญ่เลยนั่นนั่นนั่นน่ะ โตขึ้น ไปแล้ว โอ้ลงแล้ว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  เฮ้ยไม่เป็นไรลูกลงได้ <laughs> ไม่เป็นไรลงได้ไม่ต้องกลัว เอ้ยไม่กล้าลง ลงได้เลยทะเลเนี่ยโอ้ดูพี่เขาเล่นกันหนูข้างหลังโอ้ ดูพี่ธัญญาโตขึ้นอยู่นู่น ว้าว ไม่ต้องกลัว อุ้ยน้ำกระเซ็น น้ำกระเซ็นโดนกล้องเลย <laughs> เกาะเป็นลิงเลย <laughs> กลัวอะไรเนี่ย เออลงลงน้ำลงน้ำโดนน้ำดิโดนน้ำดิ โดนน้ำสักทีดิโดนน้ำทีดิ ตุ้ม นั่นนั่นนั่นไม่ไม่ไม่ ว่าเล่นตรงนี้ก็ได้อ่ะเล่นเล่นทรายตรงนี้เล่นทรายอ่ะไถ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  โอ้ยกลัวเหรอลูก ขึ้นขึ้น นู่นพี่ยาย่าโอ้พี่ยาย่าเล่นอยู่นู่น พี่ยาย่าลงน้ำแล้ว อ้าวน้องภพเอาแมคโครมาตักทรายแล้วกันแอดแอดแอดเออเอารถไถตักทรายแอดแอดแอด <laughs> เอาแม่เอาแม่เออเอาแมคโครมาอยู่กับแม่ก่อนเดี๋ยวป๊าป๊าไปเอาให้ เอาแล้วน้องภพจะลงทะเลแล้วเอาขนของหนีเลย <laughs> หนีทำไมลูกหนีทำไม ฮะ ยาย่ายาย่าเล่นอยู่นู่นเห็นไหม เห็นพี่ธัญญาเล่นไหมเห็นพี่ธัญญาเล่นอยู่ตรงนู้นไหมลูกเห็นไหม เออไม่น่ากลัวเลย
Skip to my loo, skip to my loo, my darling.